Eurofighter ไต้ฝุ่น Eurofighter Typhoon สุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งยุโรป เครื่องบินขับไล่ Eurofighter Typhoon ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินรบยุคสมัยใหม่ที่พัฒนาโดยความร่วมมือของชาติยุโรปหลายประเทศ ได้แก่สหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลีและสเปนโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพและคล่องตัวสูงสุด กำเนิดของ Eurofighter โปรเจกต์ Eurofighter เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ 1980 เพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่ที่เริ่มล้าสมัยของยุโรป เช่นตอร์นาโดและ F-4 Phantom ด้วยวิสัยทัศน์ร่วมกันของชาติผู้ร่วมพัฒนา Eurofighter Typhoon ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการควบคุมอากาศการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และการสกัดกั้นภัยคุกคามในทุกสภาพแวดล้อม คุณสมบัติเด่นทางเทคนิค Eurofighter Typhoon เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ 2 เครื่องยนต์ที่มีความเร็วสูงสุดกว่า 2 มัคมากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวลำออกแบบโดยใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน โครงสร้างแบบขนาดเดลต้าวิงช่วยให้สามารถควบคุมได้อย่างคล่องแคล่วในทุกระดับความเร็ว ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์แบบ AESA ของไทยูนสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและภาคพื้นดิน พร้อมระบบป้องกันตัวเองแบบอัตโนมัติ เช่น DASS Defensive Aid Subsystem ที่สามารถหลบหลีกขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดความสามารถในการรบ ไทยูนถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น AIM-9 Sidewinder ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลาง AMRAAM รวมไปถึงขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น เช่น Storm Shadow และ Brimstone อีกทั้งยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เพื่อใช้ในภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ความยืดหยุ่นในการใช้งานเหล่านี้ทำให้ไทยูนเป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายบทบาทที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นในเวลากลางวันหรือกลางคืน การโจมตีเป้าหมายความแม่นยำสูง หรือการควบคุมอากาศในการสู้รบระดับกองทัพ บทบาทในกองทัพและพันธมิตร ในปัจจุบัน Eurofighter Typhoon ถูกประจำการในหลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักร RAF เยอรมนี อิตาลี สเปน ออสเตรีย ซาอุดิอาระเบีย และกาตาร์โดยประเทศต่างๆนำไทยูนไปใช้ในบทบาทที่หลากหลายทั้งการลาดตระเวนชายแดน การป้องกันทางอากาศ และการโจมตีสนับสนุนภาคพื้น ไทยูนยังมีบทบาทในภารกิจ NATO โดยเฉพาะในการลาดตระเวนและควบคุมอากาศในยุโรปตะวันออก ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความตึงเครียดทางยุทธศาสตร์ การเข้าร่วมภารกิจร่วมกับพันธมิตรเหล่านี้ทำให้ไทยูนเป็นเครื่องบินที่ได้รับความไว้วางใจในระดับสากล การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้จะเริ่มประจำการตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 2000 แต่ Eurofighter Typhoon ยังคงมีการพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซอฟต์แวร์การยิงและอาวุธใหม่ๆ เพื่อให้สามารถรองรับความต้องการของสงครามยุคใหม่ที่มีความซับซ้อนและรวดเร็วมากขึ้น การพัฒนาในอนาคตเช่นการติดตั้งเรดาร์แบบ E-Scan รุ่นใหม่การเสริมระบบอาวุธพลังงานสูง เลเซอร์ และการบูรณาการ AI เพื่อช่วยในการตัดสินใจจะทำให้ไทยูนยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อไปอีกหลายทศวรรษ สรุป Eurofighter Typhoon คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของยุโรป เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือของชาติพันธมิตรที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือการปกป้องน่านฟ้าด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านความเร็วความคล่องตัวอาวุธ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ไทยูนยังคงเป็นกำลังหลักในการรักษาความมั่นคงของยุโรป และยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบของอนาคตอย่างแน่นอน